สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องมากิน อันนี้มาเบิ่งมาเบิ่งเพิ่นมาหยังก่อนเพิ่นมาหยังแย่
โกเด้ง
โกเด้งวันนี้สิพาพี่น้องมากินโกเด้งมาเด้อ
안녕하세요
อันนี้โกเด้งพี่น้องเขาเอิ้นว่าโกเด้งถามใส่กันออนไลน์อะ
하나 칠백 원, 세 개 이천 원.
สามไม้สองหมื่น
สามใบสองหมื่น
เออ
ใบหนึ่งเท่าใดสัน
เจ็ดเจ็ดร้อย
ถ้าพี่น้องเทียแรกเทียแรกของการกินเทียแรกของการกินแซ่บอยู่เด้อืมแซ่บแซ่บเนื้อแซ่บโกเด้งโกเด้งของแท้อันนี้เป็นน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มไม่พี่น้องแต่ว่าแต่ว่าบ่ใส่น้ำจิ้มก็แซ่บพี่น้อง
불편한 게 약한 가지. 베란다가
ต้องกินสามไม้
มาเบิ่งน้ำซุปมาเบิ่งน้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปเขานี่แบบแบบที่เด็ดมากเลยย้ายออกไปใหม่หนึ่ง
อืม
เอาชิมเอาน้ำกันไหม
โอ้โหแซ่บ
เขาแซ่บอ่ะ
อืม
พี่ใส่หอดหัวใส่เท้าพี่หัวบูหัวบู
ไม่กินอันนี้อันเนี้ยเนี่ย
บ่เขาเอิ้นมาอย่างนั้นทายไปเนี่ยโบจริงแซ่บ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 ไม่ใหญ่นี่เอาไปขวเอาสองไม้กับพ่อดอกย้าย
แม่สามไม้ล่ะ
บัวบัว
เอากลับไปบ้านไม้หนึ่งไง
บัวเฮ็ดนางลองทดสอบดู
อ๋อ
ทดสอบ
มันก็จะเผ็ดอะเดี๋ยว
ทดสอบดู
อ๋อเป็นไงนะอ๋อมเป็นไง
อืมแซ่บ
รสชาติ
แซ่บอีหลี
รสชาติเป็นยังไงเผ็ดเผ็ด
เข้าใจมันออกแก้วไหม
อืม
คือแก้วเห็นไหม
เหรอมันแจ่วบ้านเราไหม
มันก็จังแก้วบ้านเขาเนี่ยแก้วสมแต่ว่านี่ออกคล้ายๆอืมแซ่บมากแต่ว่าเกาหลีเขาต้องกินกับน้ำน้ำซุป
มีอันนี้ด้วยนะนี่นี่นี่
ไม่อย่างนั้น
ขนมพอยังพอยัง
แล้วบ๊ายบายสองไม้เท่าใด